ขอโทษนิดนึงนะครับ เห็นเห็นสไลด์แผ่นนี้ไหมครับ เห็นเห็นอันนี้ไหมครับ
ครับอาจารย์
อ่า ตรงเนี้ยอยู่ในเว็บไซต์ของ Toyota อยู่แล้ว ก็จะพูดถึง tool ต่างๆนะครับ ที พี เอส คืออะไร ไคเซ็นคืออะไร Just in Time คืออะไร ดีมากนะครับ อันเนี้ยผมผมมาตัดแล้วพิจารณามันใหม่ วางรูปแบบใหม่ เพื่อจะมาอธิบายวันนี้ แต่ว่ามันเยอะเกินไปทำให้ทำไม่ทัน เดี๋ยวเราลองดูเลยนะครับ เราจะไล่ลองดูไปว่าว่ามันดียังไงแล้วผมชอบ ผมชอบตัวนี้มากเลย มันมีการวาดเป็นการ์ตูนแล้วก็พูดถึงธุรกิจทั่วไปเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี อะฮะ ที่ไม่เกี่ยวกับโรงงานรถยนต์หรือว่าโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ องค์ความรู้เรื่องโตโยต้าเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ ห้า องค์ก็คือระบบการผลิตแบบโตโยต้าใช่ไหมครับ แล้วก็คือการทำไคเซน การทำ Standardize การทำ Just in Time การทำจีโดกะ แล้วก็วิถีโตโยต้า อันนี้อยู่ในเว็บไซต์หมดเลย เดี๋ยวผมจะบอกที่ไปให้นะครับ ระบบการผลิตแบบโตโยต้าเข้าใจง่ายทำได้ทันทีใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมี เอส เอ็ม อี อยู่ สอง ล้านราย แล้วแต่ละปีมี เอส เอ็ม อี เกิดใหม่อยู่และแสนราย แต่มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่รอด น่าตกใจไหมไอ้ไอ้แสนรายที่ขึ้นมาเนี่ย แล้วไอ้สองไอ้สองล้านรายที่อยู่ก็ไม่ใช่ว่าดี มันอาจจะอยู่ไปแบบแกนๆ ไม่รู้กำไรเยอะหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้หลักไอ้หลัก concept ตรงนี้เข้าไปปรับปรุงงานเขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ประสบความล้มเหลวส่วนใหญ่ มักส่งท้ายด้วยขาดสิ่งที่เรียกว่าระบบนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าไอ้ตัวนี้มันไปยังไงใช่ไหมครับ ตรงนี้มันพูดถึงตรงนี้อยู่ในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูได้ ที พี เอส คืออะไรจำเป็นยังไง แต่ละตัวคือยังไงเห็นไหมครับ เขาจะพูดเนี่ยตัวนี้ตัวอย่างของการผลิตแบบโตโยต้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง มีสองสามีภรรยาเนี่ยเขาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแล้วเขาสังเกตว่าถ้าเขาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยแล้วก็มีน้ำซุปไปด้วยอ่ะเฮ้ยคนติดใจมากเลยเขาก็มาทำใหม่ว่าคราวนี้จะเป็นเมนูมาตรฐานนะ เดี๋ยวมันจะมีสั่งสั่งไอ้ตัวบะหมี่แห้งเนี่ยเดี๋ยวจะมีน้ำซุปด้วย ตรงนี้ก็คือว่าการสังเกตความต้องการของลูกค้า มาปรับปรุงมาตรฐานของสินค้า และบริการให้ดีขึ้นปรับปรุงที่เรียกว่าการไคเซ็นเห็นไหมครับ เนี่ยเอาเอาหลักความรู้พวกเนี้ยมาใช้กับชีวิตประจำวันเปิดร้านอาหาร แล้วมันต่อไปเนี่ยเห็นไหมครับ และการ์ตูนพวกเนี้ยมันวาดโดยคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยดูก็รู้ว่าเป็นคนญี่ปุ่นแสดงว่าโตโยต้าเนี่ยไปเอาคนญี่ปุ่นหรือที่มีอยู่แล้วหรือทำเป็นหนังสือเนี่ยเอามาใส่ในตัวนี้อีกทีหนึ่งและตรงนี้ก็พูดถึงว่า การลดความผิดพลาดในการผลิตด้วยวิธีทำ by order อยู่ในส่วนของจิโดกะครั้งตรงเนี้ยพอเขาขายดีลูกค้ามามามากใช่ไหมครับตามเมาเนี่ยเขาก็กลายเป็นจากรถเข็นเนี่ยไปเป็นร้าน พอมาเป็นร้านปุ๊บเออลูกค้ามาปุ๊บจดบิลอะไรไม่มีระบบการสั่งออเดอร์ ลูกค้าก็ไม่ happy รอนานด้วยส่งผิดส่งถูกบ้างทำให้ภรรยาเขาเนี่ยมาพิจารณาทำใบออเดอร์รับใบออเดอร์อาจจะมี visual ที่จะติดแผ่นออเดอร์สามีก็ทำตามใบออเดอร์มาพัฒนาเห็นไหมครับ เพราะนั้น ไอไออันนี้ที่ผมชอบมากก็คือมันเอาไคเซนมาเขียนในชีวิตประจำวัน แล้วก็ พัฒนาต่อไปปุ๊บพอนี้ลูกค้าทำไม่ทันปุ๊บเปิดร้านปุ๊บเขาไปรับลูกน้องเข้ามา ลูกน้องไม่มีมาตรฐานปุ๊บลวกเส้นช้าไปบ้างลวกลวกช้าเร็วไปบ้างไม่มี standard work เราก็ เจ้าของกับภรรยา ก็ทำให้มันเกิด standard work คือเขียนขั้นตอนการทำงานมาตรฐานว่า เส้นต้องลวกกี่นาทีนะ ต้องปรุงรสกี่นาที แล้วทำให้จนขนาดพัฒนาจบปุ๊บ ต่อให้เป็นลูกน้องทำหรือเถ้าแก่ทำก็ได้รสชาติเหมือนกันหมด เจ๋งนะ ผมดูแล้วโคตรชอบเลย มาเรา concept พวกเนี้ยมาอธิบายกับการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอพวกเนี้ยนะครับ อยู่ในเว็บไซต์โตโยต้าเราไปดูกัน ใครเคยดูโมดูลพวกนี้มาแล้วบ้างฮะใน ใน สิบหก คนที่อยู่ในกลุ่มเรา มีใครเคยดูไหมครับ ผมดูแล้วผมชอบมากเลยนะ เนี่ย ความซอกแซกของผม ผมไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อน ผมมีข้อมูลโตโยต้าเยอะมากๆ ที่ใช้ดีมากๆ ผมมีข้อมูลของ จี เอ็ม ดีมากๆ แต่ตอนที่ผมจะมาทำ present คุณใช่ไหมครับ ผมก็ไปหาข้อมูลบางส่วนในใน Google แล้วก็ไปหาข้อมูลบางส่วนของเว็บไซต์โตโยต้าแล้วก็มาเจอไอ้ธุรกิจพัฒตรงเนี้ย และเป็นโมดูลตรงเนี้ย โอ้โห เจ๋งมากเลย มันมันต่อมันต่อจิ๊กซอว์ของผมครบรอบแล้ว ตั้งแต่ concept ตั้งแต่ปรับปรุงในโรงงานขยายต่อไปเป็น เอส เอ็ม บี แล้วเป็น เป็นความยากง่ายของการ Presentation เรียงกันมาฮะ จริงๆพอเจอตัวเนี้ยโห สามารถเอาไปพัฒนาได้ธุรกิจแล้วครับ นะครับ โดยใช้ตัวอย่างพวกนี้เอาไปสอนเอาไปอะไร แต่ว่า ถ้าอย่างผม อธิบายเนี่ย เพราะผมอยู่ในระบบเนี่ยฮะ ก็จะอธิบายได้ได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ คุณอาจจะไปไปฟังไปอ่านเอง ก็จะเข้าใจมากน้อยขึ้นอยู่ว่าคุณทำงานอยู่กับส่วนไหน พอเข้าใจใช่ไหมครับ อันเนี้ยประโยชน์ของการที่เรามีการ training เนี่ยมันจะได้ตรงนี้ นะครับ มีมีใครเคยเห็นโมดูลตัวนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมในกลุ่มไลน์ที่ผมบอกไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ว่ามันมันอยู่ที่ลิงก์ไหนนะครับ ตรงนี้อยู่ในเว็บไซต์แล้วครับ ทุกคนไปไปดูได้ทั่วไป แต่ในเว็บไซต์เนี่ยมันมันจะเรียงเข้าไปหมดเลย มันไม่ทำเป็นโมดูลย่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี concept ของผู้บริหารด้วยว่าว่าให้ความยังไง แต่ละ step ดีมากๆครับ ทั้งหกโมดูลเลย เดี๋ยวก่อนจะจบนะครับ เรามาดูวิดีโออีกตัวหนึ่งซึ่งพูดถึงการการไปของไอ้ตัวไอ้ธุรกิจพัดเนี่ยนะครับ มันมันดีหรือไม่ดียังไง นะครับ เลยเวลานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เกิดตัวนี้อยู่แล้ว อ่าโอเค เปิดดูแล้วเราดูไปพร้อมกันนะครับ
บางอย่าง
ตอนนี้เห็นวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ ได้ได้เห็นวิดีโอการตักข้าวนี่หรือเปล่าครับ
เห็นครับเห็น
อ่าโอเคงั้นเปิดดูกันไปเลยนะครับ ไม่กี่นาทีเองว่าไอ้ธุรกิจพัดเนี่ยมันหมายถึงตัวนี้
ยิ่ง แบ่งอาจยิ่งลด แต่ความรู้เมื่อถูกแบ่งกลับเพิ่มขึ้น เหมือนโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ที่แชร์ความรู้จากประสบการณ์ทางธุรกิจอย่าง Toyota Production System จะชุมชนไหนก็เอาไปใช้ได้ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มกำไร เมื่อธุรกิจชุมชนมีรายได้ ชาวบ้านก็ยิ้มได้ พ่อแม่ได้อยู่ดูแลลูก ลูกได้อยู่ดูแลพ่อแม่ ไม่ต้องจากบ้านไกล ก็มีรายได้ดูแลตัวเอง ได้มีอาชีพ ได้ภาคภูมิใจ นี่แหละความรู้ที่เราอยากให้แชร์ จะแชร์กันบนแชร์ หรือจะแชร์กันบนแคร่ก็แล้วแต่เลย เมื่อธุรกิจชุมชนโตได้ เศรษฐกิจประเทศก็โตด้วย กินดีทั้งตำบล อยู่ดีทุกอำเภอ สุขกันเบอร์นี้ชีวิตดีๆ ที่ร่วมสร้างไปด้วยกัน โตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์แชร์ความรู้สู่ความยั่งยืน
เนี่ยนะครับ ที่เห็นเนี่ยฮะ เออ ผมเห็นผมยัง ตบมือให้กับโตโยต้าเลยครับ เขาเอาความรู้เนี่ยมาช่วยพัฒนาสังคมไทยอย่างเห็นเด่นชัด เพราะว่า ไอ้หลักการพวกนี้บริษัทเขามั่นคงแล้วซัพพลายเออร์มั่นคงแล้ว ก็มาช่วยเหลือประเทศไทยเห็นไหมครับ หลักการพวกนี้เดี๋ยวคุณเข้าไปอ่านในเว็บไซต์นะครับ ความรู้ตรงนี้มันไม่ได้ใช้คนเนี้ยมันไม่ได้ใช้สำหรับ การทำงานในโรงงานครับ ทำธุรกิจอะไรก็ใช้ได้ ไปปรับใช้ได้หมด แล้วก็จะทำให้เกิดผลกำไรเพิ่มขึ้นและต้นทุนต่ำลงได้มหาศาล ต่อไปเป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เขาพูดถึงว่า ถ้าคุณไม่รู้ธุรกิจตัวเองเนี่ย มันจะเกิดปัญหาขึ้นยังไงลองดูกันนะครับ
คุณสำรวจธุรกิจครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แน่ใจแล้วเหรอครับ ว่าธุรกิจของคุณนั้นไม่มีปัญหา ดูธุรกิจชุมชนนี้สิครับ ภายนอกก็ดูทำงานกันอย่างราบรื่น มีออเดอร์สั่งซื้อไม่เคยขาด แต่ทำไมทำไม เสี่ยใหญ่เจ้าของธุรกิจยังมีเงินไหลออกจากกระเป๋าตลอดเวลา ลองเข้าไปสำรวจการทำงานภายในกันครับ โอ้อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย การผลิตสินค้าออกมามากเกินความต้องการของตลาด จะส่งผลให้มีสินค้ากองค้างกันอยู่แบบนี้ ซึ่งในทางของโตโยต้าเราเรียกกันว่า ความสูญเปล่า เพราะถ้าต้นทุนในการผลิตสินค้ากองนี้เท่ากับ หนึ่งล้านบาท เท่ากับว่าคุณกำลังกองเงิน หนึ่งล้านบาทเอาไว้ โดยเปล่าประโยชน์ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเงินก้อนนี้ถูกนำไปลงทุนที่ธนาคาร ณ อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณมีโอกาสทำเงินเพิ่มถึง สองหมื่น บาทต่อปีเลยนะครับ คิดดูสิครับว่าคุณมีสินค้าค้างสต็อกแบบนี้กี่กอง นี่อาจไม่ใช่ปัญหาเดียวที่คุณมองข้าม ถ้ามีออเดอร์สั่งซื้อสินค้าอยู่ สิบ ชิ้น ดูพนักงาน สาม คนนี้ก็ดูไม่มีปัญหาอะไร ใช่ไหมครับ เพราะสามารถผลิตและส่งมอบได้ตามจำนวน แต่ถ้าลองสำรวจแล้วพบว่าพนักงานหนึ่งคนสามารถผลิตและส่งมอบสินค้าได้มากสุดครั้งละ ห้า ชิ้น จะพบว่ามีทั้งพนักงานที่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ และมีคนที่ทำเกินขีดความสามารถตัวเอง ซึ่งอาจส่งผลต่อคุณภาพของสินค้าและสุขภาพของพนักงาน ถ้าคุณมีการสำรวจกำลังการผลิตของพนักงาน คุณสามารถจ้างพนักงานเพียงสองคนก็ได้ จริงไหมครับ พอจะเห็นปัญหาธุรกิจของตัวเองกันบ้างไหมครับ ซึ่งธุรกิจก็มีหลายจุดให้พัฒนา อย่างพนักงานในแต่ละฝ่าย ต่างก็พบปัญหากันทั้งนั้น คุณเคยจัดประชุมร่วมกันไหมล่ะครับ ถ้าแต่ละฝ่ายต่างมาแชร์ปัญหาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ก็จะช่วยให้หาแนวทางแก้ไขและพัฒนาร่วมกันได้ ทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าของและพนักงาน และยังทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการทำงานอีกด้วย ในวิถีโตโยต้าเรายังมีการจดบันทึกกระบวนการทำงานผ่านกระดาน ที่เราเรียกกันว่า บอร์ดแห่งการมองเห็น ซึ่งจดบันทึกการทำงานตั้งแต่มีวัตถุดิบเข้ามาจนถึงส่งมอบสินค้าให้ลูกค้า เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ทุกฝ่ายเห็นปัญหาร่วมกัน แต่หากเจ้าของธุรกิจยังไม่ใส่ใจ และไม่เปิดใจที่จะปรับวิธีการทำงาน ก็จะเหมือนกับคนที่ไม่ใส่ใจสุขภาพ เพราะคิดว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติ สุดท้ายปัญหาต่างๆก็เข้ามารุมเร้า โครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์เป็นการนำนวัตกรรมทางความคิด ทั้งวิถีโตโยต้าและระบบการผลิตแบบโตโยต้าเข้าไปสำรวจภาพรวมของธุรกิจเพื่อชี้ให้เห็นถึงปัญหา
เห็นไหมครับ Visual Control ห้องประชุมต่างๆไหมครับ เขียน flow เขียนแผนงานเขียนอะไร ใช่ไหมครับ งานเนี่ยพัฒนามันไม่ได้อยู่ในคอมพิวเตอร์ ทุกๆคนต้องมองเห็นได้ เพราะว่าคนงานในโรงงานเนี่ยเขาใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นเยอะแยะนะครับ เข้าใจ concept นี้นะ เราต้องทำงานให้เกิด visual ที่ทุกคนเห็นได้ทั้งหมด
และแนวทางแก้ไข ซึ่งมีการเปิดตัวโครงการไปเมื่อเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการนำร่องแห่งแรกได้แก่ กลุ่มตัดเย็บเสื้อโปโล ฮาร์ดโอท็อป จังหวัดกาญจนบุ
เห็นไหมครับ ลายเขาสวยขนาดไหน ทำเป็นตัวอย่างเลย ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวเรานะ ว่าไอ้งบปรับปรุงโรงงานให้สวยขนาดเนี้ย เอาเงินจากโปรเจกต์ของรัฐบาลที่ไปช่วย เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะได้มาเพิ่มด้วยหรือเปล่า เพราะมันสวยมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าเขาต้องเป็นตัวอย่างให้ชุมชนในทางด้านภาคตะวันออก แถวกาญจนบุรีของภาคตะวันตกครับ แถวกาญจนบุรีมาดูเขาเป็นตัวอย่าง
รี ผลลัพธ์ภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการ
ดูเลยฮะ ฟ้ากับเหวเลยดูดูซ้ายกับขวา ทำโฟแลกทำอะไรใช่ไหมครับ มีแผ่นป้ายก็คือที่เราเรียนมาวันนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวน่าสนุกนะว่าเราจะไปปรับปรุงกันได้จริงๆ พวกคุณแล้วถ้าใครทำงานหน้างานนะครับ ต่อให้อยู่ในโรงงานก็ได้ อยู่ในออฟฟิศก็ได้ ออฟฟิศก็มีจุดปรับปรุงมูดะเยอะนะครับ ที พี เอส ใช้ได้ทั้งชีวิตเราร้านก๋วยเตี๋ยวในออฟฟิศในโรงงานใช้ได้หมดเดี๋ยวดูคนอยู่ออฟฟิศนะจะไปปรับปรุงยังไง
สามารถช่วยลดต้นทุนจากสินค้าค้างสต็อกได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งประสิทธิภาพในการผลิตดีขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้เรายังมีแผนที่จะขยายโครงการไปทั่วประเทศ โดยหวังว่าถ้าธุรกิจชุมชนขนาดกลางและขนาดย่อม สามารถเติบโตได้ด้วยตนเองได้อย่างยั่งยืน จะมีส่วนช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทยให้แข็งแรง เห็นไหมล่ะครับว่าถ้ารู้ปัญหาก็สามารถแก้ปัญหาได้ แล้ววันนี้คุณเห็นปัญหาของคุณหรือยังครับ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ธุรกิจของคุณกับเรา ผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โตโยต้าโซเชียลอินโนเวชั่น
อ่าถ่ายรูปไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Facebook ของธุรกิจพัฒน์ แต่เดี๋ยวผมในไลน์ผมจะให้เว็บไซต์เป็นข้อมูลของ Tool ทั้งหมด ที่ผมโชว์ในสไลด์ present เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น Facebook นะครับ เอ่อ คง คงเห็นภาพแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย